อง
หลายเที่ยว
เพิ่งเคยนั่งครั้งแรกนะเนี่ยน้องสาวขับรถป๊าดว่าเคยนั่งจักเทีย
สวัสดีค่ะ
มีแต่ไอ้ายขับไปนั่งทำอะไรกี่เพิ่งนั่งครั้งแรกเพราะตั้งแต่นางออกรถมายังไม่เคยมานั่งเลยครับรถคันนี้
ใช่ ใช่ไหม
อืม มีสลงสลูปนะ
มันก็พออยู่ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะ
ดูซิ จะขับรถนิ่มหรือเปล่า
ก็ขับได้แต่ก็ไม่อาจจะขับได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็จะไม่ปรับโหมดสปอร์ตแล้วกัน
ป๊าด
เอาโหมดธรรมดาเนาะ
ว้า ว่าไงกระเป๋านี่ไงแบบนี้ไง
เออเขามาเขาติดต่อมาแล้วนะ
จ้างเหรอ
ใช่
ป๊าดพี่น้อง
สวัสดีค่ะทุกคน
สะออน ไหนดูรูปนะครับนี่รถนะครับรถใหม่ป้ายขาวยังขาวแล้ว
ป้ายข่าวแล้ว
รถฉันคือปีบ้านมันไปขาวอยู่
เออทำไมไม่เปลี่ยนป้ายสิอ่ะ
อันมันทะเบียนมันหายก็เลยดำเนินการอยู่
อ๋อ
เขามีหลังคากระจกนะครับ
ใช่ไหม
เออพี่น้อง ป๊าด
ตอนนั้นยังขับรถไม่เป็นอยู่เลยพี่ <laughs> ตอนนั้นไปหัดขับใช่ไหมแต่ไหนบอก
ไปหาดครับรถอัน
อยู่โรงเรียนไหม
อยู่โรงเรียนอันบ้านหินเหล็กไฟ
รุดโค้ง ไปรุดโค้งกับบรุดโค้ง
หัด หัดขับแค่ห้าปีที่แล้ว
ใช่ไหมกี่ปีที่แล้วเนาะ
รัดฉัดอ๋อรัดฉัดห้าปีสี่สี่ปีห้าปีนี่แหละ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถน้องโกกีอยู่
ใช่ค่ะ
เพิ่งได้นั่งครั้งแรกพี่น้อง เพื่อนไปเรียกเพื่อนเพื่อนไปเรียกอัน
นั่งสบายไหม เป็นเรื่องห้องนอน
เรื่องของนอน
พี่ชายอยู่ซ้ายสุดน้องสาวก็อยู่ขวาสุดเลยค่ะ
<laughs> พอเราฟัง ถ้าข้างล่างมันก็จะไม่มีอะไรก็จะอึ้งตึ้งข้างล่างก็มีสองห้อง
เออ ข้างแล้วตรงข้างบนตรงกลางล่ะน้ำตาลบอกหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่มันจะมามันจะอยู่บอ
แล้วแต่คนที่เลือก แล้วแต่คนที่เลือกเอาติ
มันจะอยู่บอล่ะ
จังหวะ
มันจะอยู่ให้ไหมล่ะ
ก็อาจจะอยู่เอาแล้วทำไมข้างล่างมันมีมันมีเป็นแบบเหมือนเป็นออฟฟิศอะไรสักอย่างสองข้างไหม
ใช่มันเป็น
มันบอก
ฉันก็จะเป็นของพนักงานนี่ล่ะสนาไป
อ๋อ เออเผื่อแบบว่าแป้งพับได้มาอยู่ด้วย
ออกมาจากตอตอมาไลฟ์ เอฟ บี ต่อ Facebook ต่อ ใช่เมื่อกี้ไม่กล้าไลฟ์เลยนะกลัวมัน bye bye เพราะเราต้องใช้งานอีกเยอะ bye bye ไม่ได้ กว้างมากข้างหลังเป็นไงนี่โอ้ข้างหลังมันก็กว้างอยู่ล่ะ ใครไม่ใช่ขามันจะเดือหลายหมุนพวกนัง
ใช่ใช่ใช่
ใครพูดขามันก็จะเดือหน่อย
แต่ว่ามันมันก็นั่งได้หมดนะตอนนั้นเมเซมก็มานั่งก็นั่งได้อยู่
ตามตา
แต่จะนั่งแบบลำบาก
เพราะข้างหลังนั่งได้สองคน
นั่งแบบลำบากแบบเหนื่อย
เมียสเมียจะลำบากพูดกันธรรมดา อันนี้คือที่จอดรถเหรอ
ที่ล้างรถไงที่พี่นาตี้ทำอ่ะ
มาใหม่จ้าสวัสดีครับไปดูบ้านหรือครับ
สวัสดีค่ะ
ไปมาแล้ว โกกิเขาไปเรียกห้องมาว่าเขาจะอยู่ห้องไหนเพราะว่าบ้านผมมัน มันกำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จก็เลยว่า ไปเรียกออเดอร์จะได้บิว
แต่บันไดไหมป้าคือลงไปแต่เมื่อยแท้
บิวถือ มีลิฟต์
อ๋อโอ้สบายอยู่ข้างนั้นอ่ะ
มีลิฟต์แก้ว
ตอนแรกคิดในใจอยู่ว่าอ้าว ป้าแบบว่า
แต่ว่าขันเดินอีลิกับ
เขาสิเออเขาสิงาน
ก็มือก็ขึ้นมือละสองเทื่อกันละตอนตอนลงมาก็ตอนสิไปนอน
เออมัน เป็นแต่เมื่อยอยู่ดิ
แต่ก็ทำลิฟต์อยู่
แต่ก็สวยอยู่นะเป็นโค้งๆแบบ
นานๆจะเห็นสองคู่น้องพี่น้องแต่พ่อกันกับพ่อกันสนามบินเมื่อนี้มันเป็น สวีวีวียุงเทียบมา เฮ้ยเสียงเองสิวะ ข้างหลังก็กว้างอ่ะพี่น้องรีวิวรถก่อนนะ รีวิวรถน้องก่อนนะ
แคบบอก
กว้าง
กว้างอยู่ใช่ไหมแต่มันเป็นว่ามันมันกว้างใช่มันกว้างมากเลยนะ
มันก็กว้างกว่าที่คิดอยู่ดิ แค่ว่ามันแค่ว่ามันเข่าอันนั้น
แล้วแล้วข้างหลังมันมันใส่มันใส่เค้กได้เยอะมากเลยนะ
เนี่ยเซอร์
ข้างหลังอะ
อืม
ใส่ของได้เยอะมาก
รถขนเค้กให้พี่น้องไหมรถขนคน
คนคนอยู่
ให้ย่าจะมานอนบ้านสักอาทิตย์ ได้ขอให้บ้านเสร็จก่อน
<laughs> อย่าจะบ้านเซตเด้อ
ย่าจะต้องอยู่บ้านต้องเสร็จอยู่ดันอยู่ไปไหนนะ
เออ อีเหลือ
ได้มาแน่นอนไอ้เรื่องนอนไอ้เรื่องมาเนี่ยได้มาแน่นอน อืม ก็จะกลับออฟฟิศครับมาจากบ้านมาจากกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อเนียนน้องนาตีเป็นขับรถน้ำมากก็เลยน้องบาไปรับที่สนามบิน ก็เลยมาเบิงบ้าน ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว รับแม่บ้านไหมคะ เลี้ยงเด็กได้ด้วยค่ะ
เป็นแม่บ้านแล้วค่ะ
นี่เด็กแม่บ้าน
แม่บ้านได้แล้วนะคะ
แม่บ้านก็จะเสือแม่บ้านก็จะเสือแพงเถอะ
แม่แม่บ้าน เอาก็เขาชวนไปเมื่อวานนี่นั่น
ตัวนี้เหรอ
<laughs> ตอนนี้
อ๋ออะไรนะ
ได้ได้ชิ้นเดียว
แคนอย่างไรน้อยก็
คาร์ดิแกนตอนนี้ไม่รู้
แคนดิเกนแคนดิกิน
มันมันใส่แต่สองทางเดียว มีสีขาวข้างในด้วย
อืม
ก็เลยอ๋อมันซื้อสองตัวก็เลย
อืม
เพราะว่าจะบินอยู่ไง
บินแน่ ไม่ดูใน TikTok เลยไม่ได้แจ้งเตือนผมก็ไลฟ์ขายลง TikTok เมื่อกี้นี้นะครับ
อ๋อเสียก็เหลี่ยมเหรอ
เรียมเรเรไรมาก คิดถึงแม่นกเลย คิดหอดคิดถึงเราอยู่
อันนี้จะไปไหนต่อเนี่ยตอนเย็น
ฉันไปฮอดจะไปไทยเอกสารแล้วก็สิออกไปเบื้องฉาก
อ๋อ
เขาเห็นฉากเข้าหนึ่งแล้วก็สิไปเบื้องผสมนิดนึงแล้วก็สิมางีบจะหน่อย
ตอนเย็นจะเข้าฟิตก่อน
เมื่อวันที่เท่าไหร่สิบแปดหรอมีอะไรมีงานโอ้พรุ่งนี้มีงานนี่หว่า บึงการ
มีงานอยู่แล้วเหรอ
บึงการจ้างดูดูปีนี้
ปู่อือลือ มันบอก
อืม มีห้องโตเกียวอะไรต่างไหมมีอยู่แล้วจ้า บอสยี่สิบเอ็ดถ่ายคู่ไหมถ่ายจ้า ฟินแฮงดีใจด้วยนะผู้ใหญ่บ้านขอบคุณนะครับ
แล้วแล้วกระเป๋าแหมไปผ้าจังไหนเขาจะขึ้นเลยติดต่อมา
อันซื้อไปฝากเบคคำสิงกับพี่เจนี่
แล้วใน เออแบบว่าแล้วในแอปน่ะเขาจะค้นหาเต้อยู่กระเป๋าที่บ้านฟินแลนด์
อืม
กระเป๋าก็เลยดัง
นางน้ำเน โคราชฝนตกหนักอยู่นี่แดดพี่ อยู่นี่แดดแดดมื่อนี้บ่มีฝน วันนี้ถ้าเกิดหมอลำเปิดวงเนี่ยสบายใจเลยนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เออ
อากาศอย่างเงี้ย แต่เมื่อวานฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกอยู่นะ
แล้ว
ใช่ไหมวะไม่ตกเมื่อวานนี้ไม่ตก
มันจะตกอีกอยู่เลยมันน่า มันน่าจะตกอีกรอบนึงไหมแล้วมันก็จะเป็นหน้าหนาว
ตอนนี้แม่นกไลฟ์สดต่ออยู่จ้าจ้า วันนี้อากาศดีพี่น้องอากาศดีไม่มีฝน กลับไทยอยากไปลองฟินครับจะได้เจอโกกิไหมวะสัน
เจอค่ะ เจอแน่นอน แต่ว่าด้านร้านเราจะมีออดิชั่นวงดนตรีอยู่นะ
เออ
เร็วๆนี้แหละไม่นาน นะคะ
รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณนะครับ วันนี้มีโซเฟอร์คนสวยมาขับรถให้นั่ง เคยบินไปขอให้นอนเดี๋ยวคอยสิ จ้างสิบนอนเธอเดียว ห้องแอนนี่อย่างไร อย่างก็ห้องแอนนี่ แดนเซอร์คนใหม่ไม่รู้ยังไงเมื่อคืนนี้ให้มาเดี่ยวไปส่ง นอนแล้วแหละ เมื่อวานฝนตกแรงมากที่ขอนแก่นหรอ ตกตอนไหนเมื่อวานนี้แล้วสุขุมวิทคือไม่เห็นตกมันทุ่มนะ
เออวันนั้นจะมาเอาสบู่พี่เฟรนก็ไม่ได้เอาไป
ใช้ดีมาก
ลืม
สบู่ว่าฟิล์มนะ เจองานงานลอยกระทงจ้า พี่น้ำตาลบอกว่ายี่สิบหกนี้จะกลับขอนแก่นพี่น้ำตาลมาจากเกาหลีใช่ไหม
ขอนแก่นโอ้ยยี่สิบหกก็มีคอนเสิร์ตพอดี
ที่ไหน
ก็ร้านเราไง
ใครมานะ
ไอ้อะไรนะวงอะไรที่ไม่ มาอะไรนะจำไม่ได้
โปรติมัส
มีคอนเสิร์ต
เขาทำออฟฟิศเหรอพี่น้อง
แล้วก็เหลือวันที่สิบตุลาป่ะที่ยังไม่ได้คุยกับ ศิลปินที่มาบอกให้คุยมันบอก
ฮะ
วันที่สิบตุลาที่มาบอกให้คุยไหม คุยแล้วใช่ไหม
คุยว่าอะไร
ไอ้พี่บิวนะหรืออะไรที่มา
อ๋อ
ยังไม่ได้คุยใช่ไหม
ติด
ติดงานบอก
เมียนติดดีดีดีติด
เออวงไหนแบบนี้
จังหวะเดียว
เป็นฟิลหมอลำนี่แหละแบบเสร็จน่ารัก
ทาไปออฟฟิศพี่น้อง
เดี๋ยวไม่ต่อเลย
เมื่อวานหกจุดสี่เลข ออกอืม ดูเพื่อนเป็นแนวไลฟ์สดเดี๋ยวดมฟินแหงขอบคุณนะครับ ซื้อเนี่ยพี่น้องเจ็ดสิบกว่าบาทหนึ่งซื้อเนี่ย แป้งโกกิจะขายเมื่อไหร่คะเขาว่า
เดือนหน้านี่ค่ะเดี๋ยวก็ต้นเดือนเดี๋ยวก็ นัดคิวถ่ายแบบแล้วนะคะ
โคราช
รอตลับรอนานนาน
มันจากจีนบอกหรือจากไหน
จากแค่นี้ล่ะ
โอ้นวดสร้างจากจีนเนาะมันก็ได้ไก่
แต่ว่าแพ็กเกจจิ้งอาจจากจีนอยู่แต่ว่าแป้งจากไทย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยววันนี้
เงินได้ โอเค มาเรียกขับพี่ถามบอ
ไปเดี๋ยวก็ไปสักหน่อยมาชุมทุ่มหนึ่ง
พี่น้องโอ้ประตูมันคือยาวแท้
หนักไหม
อืม
นะครับ
ไปจะบอกพี่ขับเดือดคนละ รถน้องสาว แพงกับรถไอ้ายเด้อนี่พี่น้อง รถไอ้ายคันละสองล้าน รถน้องสี่ล้าน เอ้ย จะแม่นเพิ่นคักเนาะ สวัสดีจ้า เตรียมชุดไปงานพรุ่งนี้บอก
ใช่เสร็จแล้ว
ไม่ชุดไหนนี่ชุดใหม่จี
ชุด ชุดวัวแล้วก็ชุดใหม่ชุดหนึ่ง
ว้ายเห็นชุดซะแล้ว อ้าว โอ้ยอุตส่าห์เสี่ยงไว้ก็จะได้เห็นหลอยเห็นซ้ำ เสื้อผ้าหนาแพร่ เสื้อผ้าหนาแพร
บอสโปเองไหมนี่
ไม่เห็นหรอก จะเห็นอะไรไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่นี่หรอ
น่าจะไม่
เบิดมือละสุดนี่พี่น้องคอยสเก้าแล้วล่ะ มันคือเป็นโปโป เสียเปลี่ยนเสือให้ข้าวก่อน โอ้ย ห่อนครับ ร้อนมากแล้ว เสียเปลี่ยนชุดสักข่าวก่อน จะออกไป ดูเขาซ้อม อันนั้นอันนี้ หลายอันพันอย่าง โอเคนะครับไว้เจอกันนะครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเด้อเพราะว่าถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนะครับ ขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า จะไป ดูเขาทำฉากจะไป ดูเด็กน้อยซ้อมโชว์ บาย แล้วเขาจะกลับนอนนอนตอนเย็นนะครับนอนอะไรพี่น้องงานไม่สบายแล้ว